เอาเปิดภาพมาก็ทักทายทุกท่านเป็นกำลังใจให้ทุกท่านทุกคน ชมบรรยากาศทุ่งนาสวยงาม ทุ่งนาสวยงามพี่น้อง วันนี้เดินทุ่งนาสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่พี่น้อง งามคอมเมนต์มา บรรยากาศสวยเป็น มาทักทายทุกท่าน เปิดช่อง YouTube ใหม่ ลองถ่ายคลิปยาวดู ถนนเส้นนี้ถนน ทางไปนา มีหมามาด้วย มีหมาวิ่งด้วย ทางไปนา ห้ามมาพี่น้องนะ ทางไปนา ทางไปนา จะพาชม ป่ายางสวยงาม พาชมป่ายางสวยงาม ธรรมชาติ ขอกำลังใจจากทุกท่านด้วย พระอาจารย์เพิ่งทำใหม่ หลวงปู่เพิ่งทำ YouTube ใหม่ก็ขอ ช่วยดูให้หน่อย พาชมบรรยากาศแบบบ้านเรา บรรยากาศแบบบ้านเฮา ชมบรรยากาศทาง ไปนา ทางไปนาสวยงาม ทางไปนาพี่น้อง ทางไปนาสวยงามจะรีวิวป่ายางพาราบน โคนา ยังไม่ได้ขึ้นภูเขาวันนี้พา พาชมบรรยากาศตามคูนา สวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา บรรยากาศสวยบนคูนา สวยงามสวยงามออกมา อ้าว เดี๋ยวเข้าวัดละ ชมบรรยากาศ ป่ายางก็ปลูกตามคูนา มีป่ายางก็ปลูกตามคูนาสวยงามออกบรรยากาศสวย งามมากพี่น้องบรรยากาศ บรรยากาศสวยงาม กล้องก็เอามือจับเอาใช้มือจับ ภาพจะไม่สวยใช้ โทรศัพท์ถ่าย ไม่มีตังค์ ชมบรรยากาศป่ายาง ตามคูนาสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา ลองคลิปยาวดู นี่มึงเอาที่หลัง มึงเอามึงเอา ป่ายางตามคูนา สวยงามเอาเบิ่งบรรยากาศพุ่นนะ บรรยากาศสวย บรรยากาศสวย ทุ่งนาป่ายาง สวยงามธรรมชาติ เขาได้กรีดด้วย กรีดยางพร้อม ป่ายางตามคูนาสวยงาม ธรรมชาติ บ้านเรา พาเที่ยวป่ายาง วันนี้พาเที่ยวป่ายางตามคูนาโอ้วิวงามครับพี่น้องนะ วิวสวยชมวิวสวยงาม ป่ายางพารา สวยงามธรรมชาติ วันนี้เดินป่ายางยังไม่เดินยังไม่ได้ขึ้นเขา วันไหนขึ้นเขาจะถ่ายคลิปให้ดู จะลงคลิปให้ดู กูจะเขียนไงพี่น้อง เดินป่ายางพาชมวิวสวย วิวสวยงามธรรมชาติ บ้านเรา เดินป่ายางพาชมวิวสวย ทางเดินเข้าวัด อ๋อพาบังกตะเคียนใหญ่พุ่นนะ ต้นตะเคียนใหญ่งามเลยพี่น้องนะ ตะเคียนใหญ่ ต้นตะเคียนใหญ่ สวยงามธรรมชาติ ตะเคียนใหญ่ พาชมต้นตะเคียนใหญ่ ตะเคียนใหญ่ นี่ตึกต้นเดียวอยู่เนี่ยอยู่ข้างหน้า พาชมต้นตะเคียนใหญ่ สวยงาม ต้นตะเคียนใหญ่ สวยงาม บังเอาได้พี่น้อง โอ้มาหมดก่อนเพิ่งถึง อ่าเลขเจ็ดแปดห้า เจ็ดแปดห้าบังเอา สวยสวย เจ็ดแปดห้า ตะเคียนใหญ่ ตะเคียนใหญ่สวยตะเคียนใหญ่ สวยงาม ต้นตะเคียนใหญ่สวยงามธรรมชาติ บรรยากาศ ช่วงบ่ายๆบรรยากาศตอนบ่ายๆพี่น้องเอา ชมป่าอย่างสวยงามธรรมชาติ บ้านเอา ป่ายางสวยงามธรรมชาติบ้านเฮา กกยางใหญ่ ต้นยางใหญ่สวยงาม งามบ่พี่น้อง บรรยากาศ บรรยากาศสวย ต้นยางใหญ่ด้วย บรรยากาศสวยมันป่ายาง บรรยากาศสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามครับคุณ ขี้ฟ้าขี้ฟ้างามครับพี่น้อง สวยสวย อ้าวเป็นกำลังให้อาจารย์ด้วย พาชมทุ่งนาสวยวันนี้ ทุ่งนาใหญ่ พาเที่ยวทุ่งนา ทุ่งนาบรรยากาศสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา งามบ่พี่น้องงามบ่งามก็เหม็นมาก บรรยากาศป่ายางสวย มีหนองน้ำด้วย มีหนองน้ำใหญ่ด้วยนี่ หนองน้ำใหญ่ หนองน้ำ วิวสวย พาชมวิวสวยหนองน้ำ ชมวิวสวยหนองน้ำใหญ่สวยงามสวยงามหมด บรรยากาศ บรรยากาศสวยงามธรรมชาติ บ้านเฮา บรรยากาศทุ่งนาสวยงาม ชมป่ายางสวย ทุ่งนา ทุ่งนาสวยงามเขาเขาปากยางเลยพี่น้อง พาชมป่ายางสวย หลังวัด เขาเขียนแท้ๆคูนา รอยไถแปร พาชมรอยไถแปร ไถกบฟางไม่ได้ไม่ได้ทำนา ไถกบฟางทำปุ๋ย เดินเข้าป่ายาง เดินเข้าป่ายางสวยงาม เดินป่ายางสวยงาม อ๋อบงป่าใหญ่บ่ ป่ายางสวย ชมป่ายางสวยงามธรรมชาติ งามสุดๆป่ายางงาม ป่ายางสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา พาชมป่ายางสวยงามธรรมชาติ โอ้ งาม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  งามบ่พี่น้องงามคอมเมนต์มา ป่ายางสวย ป่ายางสวยงามธรรมชาติมีหมามาด้วยเอ้า ป่าอ้อยข้างนั้นก็ป่าอ้อย ป่าอ้อยสวย ป่าอ้อยสวยงามธรรมชาติ เป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ทักทายทุกท่านทุกคน ทางเข้าวัด เดินป่าพาชม ป่ายางพาราสวยงาม ถ้าสวยก็คอมเมนต์มาให้อาจารย์หน่อย โอ้ป่ายางงามพี่น้อง ป่ายางสวย มันมีหญ้าจากต้น ป่ายางสวยงาม อ้าวมาถึงนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์ด้วยขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุสาธุสาธุเจริญพร